สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ฟังก์ชันขั้นบันได ฟังก์ชันขั้นบันได จงเขียนกราฟแสดงอัตราค่าบริการรถเมล์และตอบคำถาม กำหนดอัตราค่าบริการดังนี้ เขียนเป็นฟังก์ชันได้ สิบ บาท เขียนเป็นฟังก์ชันได้ จาก ศูนย์ กิโลเมตร ถึง สิบ กิโลเมตร ยี่สิบ บาท จาก สิบ กิโลเมตร มากกว่า สิบ กิโลเมตร แต่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตร ห้าสิบ บาท เดินทางได้ เกิน สามสิบ กิโลเมตร แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตร เจ็ดสิบ บาท เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร หนึ่งร้อย บาท เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร นำค่าที่ได้ไปเขียนบนกราฟ จะได้ดังนี้ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าโซนี่ต้องการเดินทาง ห้าสิบ กิโลเมตร ต้องใช้เงินทั้งหมดกี่บาท แล้วก็ไปดูบนกราฟ บนกราฟและตาราง ดูที่ ห้าสิบ ได้ ห้าสิบ บาท ข้อ สอง ถ้ามีมีมีเงิน ยี่สิบ บาท จะเดินทางได้สูงสุดกี่กิโลเมตร ให้มาดูในกราฟ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท เดินทางได้สูงสุด สามสิบ กิโลเมตร ขอบคุณครับ